สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพอโฟเกอาร์สมาร์ทคาร์ครับ ก็วันนี้สุดพิเศษเลยนะอ๋อพิเศษอีกแล้ว
เอ้ย
D-Max All New โฉม ยี่สิบ แบบนี้นะครับ ขายไม่ถึง สี่แสน
อุ้ย
เดี๋ยวจัดโปรให้
ปีอะไรนะ
เอ่อ รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะ
อ่า
ได้ตัวท็อปด้วย ท็อปแบบไหน เป็นรุ่น แอล ดี เอ แท้นะ รุ่น แอล ดี เอ ครับ วันนี้เดี๋ยวฟังราคาท้ายคลิปได้เลยนะ คันนี้เปิดราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนกับเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท แต่วันนี้ผมขายไม่ถึง สี่แสน แน่นอนนะครับผม ก็ได้เป็นรุ่น แอล ดี เอ คอสอเนี่ยเป็นคอสอสองพันสิบเก้า นะครับ ชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก มีครบนะ กระจังหน้าโครเมียม เคี้ยวยาวแบบนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ล้อแม็กครับ เวลนะครับ
เอ้ยเฮ้ยเวอร์โอ้โหเวลที่จริงใจนะเนี่ย
เนี่ยครับ เนี่ยคือเวลที่จริงใจ นี่ล้อเวลนะครับ ยู เอส เอ
อ่า
ตรงรุ่นนะครับผม ก็มียกขอบตรงรุ่นอะ
อ่า
นะครับ แล้วก็เวลรุ่นเนี้ย ขอบมันจะคมๆหน่อยๆ
สวยอันนี้
ใช่ ยางใหม่ปียี่สิบสี่นะครับ ยางสองห้าห้าห้าสิบทรงแบบทรงรถเดิมๆอ่ะ
อ่า
นะครับนี่สีสันโดยรวมที่ดูให้นะ ได้ค่อนข้างเดิมกันเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ โครงสร้างนี้ได้เดิมหมดเลยนะครับ และคันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ได้รับมานะ ได้เครื่องเสียงด้วย ได้เครื่องเสียงด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปฟังเครื่องเสียงกัน อ่ะหยอกหยอก <laughs> นี่ครับ
โอ้ย
เป็น อ่ามีมีทำตรงนี้มา แล้วก็มีทำตรงนี้มา มีกลางแหลมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ใส่เครื่องเสียงนะ อันนี้เอาไปต่อเติมได้เลยนะครับผมอาจจะไปใส่แบบขึ้นซาวด้านหลังอะไรเงี้ยได้เลย อันนี้ก็คือได้ตู้พื้นมาแล้วนะครับส่วนบล็อกแม่แรงมันต้องมีไง
อ่า
แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาเอาไปไว้ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
ใช่
เราก็เลยเอามาวางไว้ให้แบบนี้เลย
จะได้เห็นว่ามี
ใช่ครับ ให้รู้ว่ามี แล้วก็กุญแจครับ ได้ดอกรีโมทมาดอกหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็ด้านนี้
นั่นไหนครับ
ก็มีแบบสวิตช์เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงเขาอะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ใส่ปีข้างนอกมาให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูก็มีเจาะใส่เสียงแหลมตรงนี้มานะครับ
อืม หนึ่งอัน
แอล ดี เอ แท้นะ
เออ
<laughs> ปกติแล้วส่วนมากจะเอาตัว S ไปทำอะแต่คันนี้เอา แอล ดี เอ ไปทำเลยนะ
เหลือเกิน
ใช่ อ่ะ แล้วก็แม็กยางอ่ะ ดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม
ยางไม้สี่เส้นก็จัดทรงลงมาน้อยหนึ่งนะครับผม แม็กเลเนอร์
เดิมศูนย์
ใช่ครับ ของเดิมติดรถ Isuzu นะครับ แล้วก็เหลี่ยมไฟท้าย
เป็นอย่างไร โอ้โห
ไม่ไม่แตกนะ ไม่บิ่นไม่แตกนะครับ สีสันสวยงามอ่ะด้านนี้ก็เหมือนกัน
โอเคฮะ
นี่กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะแล้วก็ช่วงล่าง
ข้างล่างเป็นอย่างไร
คือคันนี้รถมันเดิมๆนะ ท่อเดิมๆ เครื่องเดิมๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปให้ดูเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ล้อยางอะไรทุกอย่างมีให้ รถก็มีใส่กล่องโหลดเพิ่มเติมมานะครับ
เอ๊ะ โอเคครับ
โอเค มาดูด้านนี้กันต่อ สีสันดูให้เรียบร้อยนะครับ เดิมๆนะครับ อ่ะ เอ่อ ตะเข็บลูกกระบะ นี่ครับ ตะเข็บกาวเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผม อ่า
โหด้านนี้
แคปเปิดนะครับผม นี่ สวยปิ๊งนะครับผม
ใช่
สวยปิ๊งเลยนะครับ อ่า
เบาะก็เป็นเบาะผ้า
ใช่ครับ หวานแหวว อ่ะ อันนี้ก็คือสคบนะครับ
นะ
สี่แสนกับเก้าพันบาท นะครับ
โอ
สี่แสน้เก้าพันบาท รถ เจ้าของเดียวป้ายแดง แต่ว่าพอดีมีชื่อเจ้าของอยู่ อาจจะไม่ได้แผ่นมาเห็นสักเท่าไหร่
เอ้าไหนบอกราคาไม่เกินสี่แสนไงเฮีย
นะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้
เอ้ย
บอกแล้วครับ ใครรอท้ายคลิปผมขายไปถึงสี่แสนแน่นอนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เยอะหรือเปล่านะครับผม นี่ ไงครับ เลขไมล์อยู่เจ็ดหมื่น หกพันเก้าร้อยกว่าโล
ใช่เหรอ
นะครับผม
ขออนุญาตซูมนะครับ
อ่า โอเค เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยกว่าโลนะครับ
โอเค
เช็คระยะให้แล้วเรียบร้อยนะ
อ่า
หมื่นโล เช็คให้แล้ว
จากไหนเฮีย
ใช่ครับ แล้วก็พวงมาลัยครับ มัลติฟังก์ชันข้างหนึ่ง
อ่า
จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีน
โอ้โห
กล้องถอยหลัง มีให้เรียบร้อยนะครับ
รถเครื่องเสียงที่จริงใจ
ใช่ เป็น แอล ดี เอ แท้นะ อ่า แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม ช่องวางของเก็บของนะครับ
คอนโซลคอนโซลเป็นไงฮะ
นี่ เรียบๆเลยนะ นะครับ ร่องรอยนี่คือแทบไม่มีเลย นะครับผม นี่ครับ เก๊ะบน เก๊ะล่าง เอกสารทุกอย่าง เนี่ยเต็มเล่มอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับ อ่า แล้วก็มีที่ใส่ป้ายภาษีไทเทเนียมมาอีกอันนึง
โอเค่
นี อ่า ที่บังแดด มีกระจกสองหน้า
สองฝั่งปะ
นะครับผม สองฝั่ง ฝั่งนี้ถุงยังไม่ได้แกะเลย ฝ้าเพดานตรงนี้เราไปสปาไปแล้วนะ
อ่า
เราเจอมันก็คือแบบจางแบบ จางสุดๆแล้วอะนะครับ
โอ้มีลำโพงตรงนี้ให้ด้วย
อันนี้ก็คือของของศูนย์เขาให้มาอยู่แล้ว
เออโอเค
นะครับ มันเป็นระบบ light surround sound
อ่า
นะครับ ของทาง อีซูซุที่ว่าเขาจะให้มานะครับ
โอเคครับ
อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ โอเค ไปครับ ชอบนะสีนี่แบบหวานแหววอะ นั่นแหละสำหรับพี่ๆที่หาแบบรถเครื่องเสียงอยู่อ่ะจะไปแบบ เอ่อ ไปทำโครงการต่อ
อ่ะ
ได้เลยนะครับผม
โอ้
นี่ครับเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับอาจจะเริ่มแผ่นเพจไล่ขึ้นไปทางนี้เลยนะครับ แผ่นเพจเดิมๆอ่าน็อตแก้มเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆอ่าแล้วก็บางทีบางท่านถามว่าไอ้นี้คืออะไร มันก็เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงเขาอะนะครับ
ฟิลครับฟิล
อ่าแบบฟิลฟิลอย่างเงี้ย
ฟิลฟิล
โอเคนะครับระบบ อี จี อาร์ ต่างๆยังไม่ได้อุดนะ
อ่าอยู่ครบ
อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมรอยมาร์คทุกจุดอยู่ ตรงครบนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้อ่าท่อเดิมๆทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลย
โอ้โหท่อแคสยังอยู่อะครับ
นะครับ โอเคครับผมก็ สำหรับคันนี้นะท่านใดที่สนใจท้ายคลิปเนี้ยลดให้เลยทันที เท่าไหร่ดี
เฮ้ยขอสักห้าพันก็ดีใจแล้ว
อ่าลดให้ห้าร้อยแล้ว
โอ้โห
<laughs> อ่ะสุดพิเศษเลยนะคันนี้ จะซื้อสดซื้อผ่อนนะครับคิดราคาเดียวกันเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
อุ้ย รู้ไปเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นอะ
โอ้
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ All New ตัวท็อปๆแบบนี้ นี่ราคามันลงมาเบียดกับตัวเก่าๆแล้วนะ จะบอกให้ก็ ซื้อสดครับมีเล่มพร้อมโอนไม่บวกแวตเพิ่มแล้วนะค่าใช้จ่ายทุกอย่างเรารับจบให้หมดเลยซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการหรือว่าถ้าไม่ต้องการส่วนลดจะเอาเป็นของอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ลองแจ้งเข้ามานะครับผมก็ สนใจครับเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ได้ทุกวันนะครับผมเราเปิดให้บริการทุกวันครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับแล้วในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมครับฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ